They call me a god. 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 Let's go!
สำหรับตอนนี้นะคะมิ้นอยู่ในบรรยากาศของงานเปิดตัวค่ะ All New Mitsubishi Triton นะคะ เรียกว่าการเปิดตัวในครั้งนี้ค่ะ เป็นการหลอมรวมการพัฒนานะคะ ความเป็นที่สุดของ Mitsubishi ก็ว่าได้ค่ะ เป็น ดี เอ็น เอ ที่รวบรวมความเป็นที่สุดมาไว้ในงานนี้เลยนะคะ อย่างคันที่อยู่ข้างๆมิ้นเนี่ยค่ะ ก็คือเป็นลักษณะของ four wheel นะคะ มีการยกสูงขึ้นมา ดังนั้นสายลุยนะคะ เรียกว่าเห็นรถคันนี้ขึ้นไปถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็ในงานนี้ก็ยังมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ที่มานำเสนอด้วยไม่ว่าจะเป็นสายแคมปิ้ง สายรถบ้านนะคะ หรือว่าสายขนส่งเนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ทุกแบบเลยนะคะ รวมถึงไฮไลท์ที่สำคัญค่ะ เป็นรถแข่งทางฝุ่นค่ะ ในงานนี้นะคะจะมีรุ่นไหนที่น่าสนใจกันบ้าง เดี๋ยวไปชมพร้อมกันค่ะ
Now then, here it is, the all-new Triton.
สำหรับ All New Triton นะคะ เป็นรถกระบะเจเนอเรชันที่ หก ของ Mitsubishi Motors ค่ะ ที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งคันเป็นครั้งแรกในรอบ เก้า ปี เรียกว่าปฏิวัติทุกอณูพลิกโฉมทุกมิติด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน ทั้งการพัฒนาเฟรมหรือว่าโครงรถใหม่แชสซีใหม่ช่วงล่างใหม่ แล้วก็เครื่องยนต์ใหม่ภายใต้แนวคิดพลังแกร่งคู่ใจสายลุยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์ All New Mitsubishi Triton นะคะ ติดตั้งเครื่องยนต์ Clean Diesel Hyper Power แบบ สี่ สูบ Common Rail วี จี Turbo Intercooler ความจุ สองจุดสี่ ลิตรค่ะ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าที่ สามพันห้าร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันต่อเมตรที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ และเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ พร้อมด้วยระบบ Auto Stop and Go เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ซึ่งรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะคะ ถูกติดตั้งระบบที่มีโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง สี่ โหมดด้วยกัน พร้อมด้วยระบบควบคุมการขับเคลื่อนและสมดุลขณะเข้าโค้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน โดยมีโหมดการขับขี่ทั้ง สี่ โหมด ทั้งการขับเคลื่อนล้อหลัง ขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลา ระบบล็อกเฟืองท้ายกลาง และระบบล็อกเฟืองท้ายกลางอัตราทดความเร็วต่ำ พร้อมด้วยโหมดการขับขี่ใหม่ เจ็ด โหมด ครอบคลุมการขับขี่ทั้งแบบ on-road และแบบ off-road สำหรับราคาตอนนี้นะคะ แบ่งเป็นรุ่น Single Cab ยกสูงขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น Double Cab ยกสูงขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ อยู่ที่ แปดแสนสองหมื่น บาท และรุ่น Double Cab ยกสูงนะคะ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะโดยตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปนะคะ ลูกค้าทั่วประเทศที่สนใจก็สามารถเข้าไปชมรถจริง แล้วก็สั่งซื้อรถกระบะรุ่นใหม่ All New Triton ได้ทันที ที่โชว์รูม Mitsubishi Motors ที่มีมากกว่า สองร้อย สาขาทั่วประเทศไทยค่ะ